เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจัดคลาสสิกมาให้ชมอีกแล้วครับ ลูกค้าเป็น GPX Legend 250 Twin นะฮะ เป็นตัว Brighton นะ ตัวสีพิเศษนั่นเองนะครับ คันนี้นะฮะชุดสีสวยๆเลยนะฮะ Brighton นี่จะมี 2 สีนะครับลูกค้าเป็นสีน้ำเงินกลมแบบนี้กับสีเขียวนะครับ สวยมากนะฮะ ชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีน้ำเงินสวยๆเลยนะ ตัดด้วยสติกเกอร์สีทองแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะ เครื่องยนต์ 250 cc นะฮะ เป็นระบบหัวฉีดนะ ได้มาถึง 2 สูบเลยนะครับ ท่อนะเป็นท่อเดิมโช้คเดิมนะ คันนี้มีของแต่งมาให้เล็กน้อยเช่นอย่างนี้เลยฮะลูกค้า เบาะแต่งมาให้ครับผมนุ่มๆ ขับขี่เดินทางไกลได้เลยไม่เมื่อยอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็มีกระจกติดปลายแฮนด์นะครับผม มีชิวหน้าแต่งมาให้ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้า LED นะฮะ แล้วก็บังโคลนหน้าหลังเนี่ยเป็นโครเมียมมาให้เลยครับลูกค้า เปลี่ยนยางมาให้เรียบร้อยนะ ออกแนว tracker หน่อยๆนะครับผม พร้อมลุยทุกสถานการณ์เลยนะครับ คันนี้ได้เป็นดิสคู่หน้าด้วยนะครับ ชุดสียังสวยใสครับลูกค้าอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลย แต่สภาพโดยรวมยังสวยๆครับลูกค้านะได้ไปเนี่ยใช้งานได้เลยขับขี่อย่างเดียวครับผม เลขไมล์เจ้านี้อยู่เพียง 4,900 กิโลเท่านั้นเองนะฮะ ระบบไฟก็ติดครบนะฮะสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เจ้าคันนี้โซ่เตอร์สะอาดกริบนะท้ายได้เป็นท้ายเดิมจากโรงงานเลยครับลูกค้าใครหา Twin ขับขี่อยู่นะฮะหรือว่าใครหาตัว Brighton ขับขี่อยู่และเป็นสีนี้นะผมมีแค่สีเดียวเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมเจ้าคันนี้กันหน่อย ก็จะประมาณนี้เลยเสียงนุ่มๆเพราะๆสไตล์ Twin นั่นเองนะฮะเจ้าคันนี้นะลูกค้ามีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับลูกค้าสวัสดีครับ